ไไม่โคตรควิโคตรเซ็งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอกเดีเจเปิดเพลงตืต่นเตนแต่แตดไฟเพื่อพาผู้ว่าแววเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูม,มือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงเดินหน้าถึงเป็นแกงแกงมีตัวเปิดตัวแทงแทงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงปล่อยคืนนี้แบบแบดแบดเธอเต็มรำอย่างแรง รู้จักอ่ะสมเด็จแทนน้องเข้าใจอ่ะกางตดอย่าเกะกะหลบซามูไรแม่ไอสัตว์โคดวิ่งโคดซิ่งโคดวิ่งโคดซิ่งโคดวิ่งโคดซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคดวิ่งโคดซิ่งโคดวิ่งโคดซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคดวิ่งโคดซิ่งโคดวิ่งโคดซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคดวิ่ง